ตอนนี้ครูนางมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ย อายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะ ในผู้สูงวัย แล้วก็จะเวลาเดินก็จะมีอาการปวดเข่านะคะ วันนี้ครูนางก็เลยอยากพาคุณแม่มาบริหารกล้ามเนื้อต้นขานะคะ เพื่อช่วยพยุงเวลาเดินนะคะอาจจะได้ ไม่ปวดเข่ามากนะคะ
วิธีการนะคะให้นั่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะ ยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วกระดกปลายเท้าไว้นะคะ เพื่อให้มีการเกร็งของกล้ามเนื้อต้นขาค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ อาจจะนับในใจได้นะคะ อ่าจะเปลี่ยนข้างเราจะนับค้างไว้นะคะ ให้ท่านกระดกปลายเท้าไว้สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าและสิบ แล้วค่อยๆวางขาลงช้าๆนะคะ
อ่าแม่อ่ายกขาคืนกระดกขาปลายเท้าเข้าไปหาโตข้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าวางลงเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งยกขาคืนกระดกปลายเท้าไว้ข้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อยบ่ เอา พ่อก่อนพ่อก่อน แม่จะนั่งคุกเข่าอย่านั่งพับเพียบอย่านั่งงอเข่าเด้อเวลานั่งนั่นนี่เห็นบ่ตรงนั้นนั่นใต้นั่นนั่นมีหมองผาดขาเออเวลานั่งกันนั่งเหยียดขาถ้านั่งนั่งถ้านั่งข้องอขานานๆแบบนี้มันก็จะเฮ็ดให้ปวดนี่นั่งงอขานานๆแบบนี้ก็จะเฮ็ดให้ปวดได้ หรือแม่นั่งพับเพียบนั่งคุกเข่าบ่ได้ หลีกเลี่ยงเลย ท่าง่ายๆเองนะคะ ลองฝึกดูนะคะทำบ่อยๆทำเป็นประจำทุกๆวันนะคะนึกได้เมื่อไหร่ก็ให้ทำนะคะทำแต่ละครั้งก็สามเซตนะคะ นับไว้ค้างไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบช้าๆนะคะอย่าลืมลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ